เอาล่ะครับทุกคนนั่งเล่นเกมเฉยๆอยู่บ้านก็ได้เงิน วันนี้ได้มีคนมาจ้างพี่แป๋มไปแบกแรงค์ 1,000 บาท จะเล่นเอาสนุกตึงหรือแรงตกช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้แป๋มวัดดวงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีถุงผ้าเมื่อผมต้องเลือกขายไปละ 129 บาท ทุกคนสามารถทัก IG ไปซื้อได้เลยก่อนของจะหมดเด้อ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาจ้างคนดังมาเล่นกับเรานะครับในงบ 1,000 นะฮะและตอนนี้เวลาก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับแน่นอนว่าใครจะไปเล่นกับเราล่ะตั้งเที่ยงคืนแล้วใช่เปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นใครนะฮะและแน่นอนเขาค่อนข้างจะกวนตีนและขี้โม้นิดนึงนะฮะเอาละครับตอนนี้เขาก็ออนเกมอยู่นะฮะพี่ลองชวนเขาไปดูอ่ะไม่มาหยิ่งซะด้วยแฮะเดี๋ยวแล้ว เอา ชวนไปไม่มา
สวัสดีครับไอ้แก ก็ได้ข่าวว่าลงแรงไม่ไหวเลยอยากให้แป๋มวัดดวงไปแบกอันนี้คือจ้างพี่มาเล่นแรงด้วยตั้ง 1,000 บาทนะครับพี่ก็เลยต้องมา
ใช่เหรอ โอเคก็แบบว่าพอดีเหงาอ่ะเที่ยงคืนเนาะก็อยากจ้างคนบางคนมาดันแรงด้วย 1,000 นี่ได้อะไรบ้างเนี่ยได้อะไรบ้างคุกคานเหมือนพี่ได้ไหม
ก็ถ้าจ้างผมถ้าจ้างพี่ไปเล่นแรงด้วย 1,000 บาทพี่ก็จะพาลงแรง10 เกมได้ที่1 10 เกมแรงบวกอีก็ 10,000 แต้ม
เย ดเย็ ดอ่ะเราเริ่มกันเลยไม่พูดว่าทำเพลงไปเจอกันในเกมเลยนะครับ
มา เอาละครับคุณอยากจะแนะนำอะไรก็พูดมาได้เลยนะครับผม
คือแบบว่าเกมนี้ห้ามให้ผมตายนะครับถึงผมจะตายคุณก็ต้องซุบผมไม่ได้แค่นั้นแหละ
ได้เลยครับถึงคุณจะตายอะไรอ่ะแต่ยังไงผมก็จะพาแต้มบวก
ได้เลย
100%
ดีว่ะธุรกิจอย่างนี้ดีว่ะ
ไอ้แก่เสือก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงคนที่แบบกระโดดร่มตามเรามาครับ
อ๋อ
มี
ไอ้พวกนั้นใช่ไหม
อย่าประมาทศัตรู
บนฟ้าตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เจอ สวยครับพี่สวยครับพี่โจสุดยอดเลยครับ
โอ้ธรรมดาอุ้ยนกตกนกตกไอ้พวกนี้ไม่เอานก
มีครับพี่โจมีครับพี่โจโอ้
โอ้โหตายสามเรียบร้อย
โหดมากครับเก่งมากครับพี่โจครับโหดมากครับ
ธรรมดาอุ้ยคุ้มกับเงินที่จ้างมานี่หว่า <laughs> เฮ้ยเก็บไป3คิวคิดเอาพี่ตึงขนาดไหนโอ้ย
เก่งมากครับเก่งมากครับพี่โจโนหนึ่งครับ
กา เอ้ยธรรมดาอยู่แล้วกาเลยนะเนี่ย
เอ้ยมีข้างใน มีครับพี่โจครับมันลงมาอีกครับ
เอาอยู่ไหนวะ
มันมีข้างหน้าเลยครับ30ครับ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเกือบตาย
โอ้ยผมยิง
ปังอุ้ยโดนหัวเต็ม
สุดยอดครับพี่โจลวงหนึ่งครับ
ๆก็คมเกินไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยฟรีไฟประมาณ10 ปีคิดเอาเฮ้ยใครอะมันยิงอะโอ้โห
มีตัวยิงผมพี่โจครับมีตัวดาวครับอยู่ผมดาวหนึ่งครับ
เฮ้ย โอ้โหแม่งตึงเก
ทีเอสมีตัวหนึ่งครับพี่ครับ
ินแบบวัดดวงเนี่ยแบบ
ทีเอสมีตัวหนึ่งพี่โจครับ
ใครยิงผมวะ
ทีเอส
เอ้ยเอา
แตกหนึ่ง
แม่งเอาโหแม่งยิงคนแรง
กี่ตัวพี่โจครับ
สอดไอวอลด้วยเอ้ยตายมาซุกกันหน่อยซุกกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเดินผ่านมันไม่มันไม่ซ้ำมันอยู่ทางแดงตอนนี้มันกำลังวิ่งไปหา
กี่ตัว มันซ้ำไหมมันซ้ำไหมพี่โจ เว้ยเนี่ยหลุดเนี่ยหลุด
ระวัง ระวัง
ผมเนี่ยหลุด
ระวังเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยสวย
ว่าง เนี่ยหลุดเนี่ยหลุดพี่โจผมเนี่ยหลุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมเนี่ยหลุด
เฮ้ยเด็ดหลุดได้ไงอะ
เอ้า
เด็ดหลุดได้ไงอะมาดี เอาซุปดี
เอาค้างค้างค้าง
เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะ
ค้างเอ้ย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 
ไม่
อ้า เฮ้ยมีวงชุบมีวงชุบเดี๋ยวผมชุบเดี๋ยวผมชุบพี่โจครับ
โอเคโอเคโอ้ GM นะครับควรปรับแล้วนะครับไม่ใช่เอาแต่ของเข้ามาอะไรวะเนี่ย ไอ้ซุปดี
ได้ไปนึงครับพี่ผมยิงมันร่วงเก็บของแป๊บไปเจอมาชุบครับชุบครับชุบครับ
มันต้องคุ้มค่าจ้างหน่อย มาเฟียนะครับวันนี้
สบายสบาย ไม่มีใครมาพี่โจผมให้ดอกไม้ด้วยครับ
เอ๊ะโอ้นี่นะครับใครอยากจ้างแป๋มวัดดวงก็จ้างได้นะครับคุ้มค่าจ้างแน่นอน <laughs> ชึบโอ้ได้เวลาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับ
เก่งครับพี่โจครับเก่งครับ
ผมไม่มี ตาย <laughs> ไม่มีวันตายเมื่อกี้แค่อ่อนให้เฉยๆนะครับ
เอ
ก็แน่นอนว่า
อกับผม
ความตึง
เชื่อกับผม
อ้าว
มา
อันนี้พร้อมอย่างเนี้ยเอ้ยเน็ตหลุดอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหคนเราเน็ตหลุดประจำบอกแล้วอย่าใช้เน็ตไม่ดีครับ
โป้งร่วงฝันดีครับน้อง
โอ้โห มาแล้วก็ล่วงเลยเหรอเกินไปมุ้ยตึงมากใช่ไหมเนี่ย
ธรรมดา
น่าจะตึงโอ้ธรรมดาเนาะเฮ้ยสวยๆ
เดินเกมเลยครับนำพี่โจโจ้อยากเดินตรงไหนนำเลยครับผมพาไปได้หมด
เป็น อยากเดินตรงที่แบบไม่มีใครเดินถึงนะอยากไปตรงนั้นน่ะไปตรงจุดสุดยอดน้องๆก็ลองคอมเมนต์ดูว่าจุดไหนถึงจุดที่แบบว่าตึงๆนะครับ โอ้โหอยากอัพปืนอัพปืนก็ไม่มีที่อัพอ่ะ
เรามีว่าอัพปืนหมดเหรอ
ไม่มีปืน M4 มันมีอัพปืนเวล3ไงนั่นไม่ได้เล่นนานเอ้ยนี่คือแบบเกมมันอัปเดตมาใหม่ไงมันมีแบบว่าพวก M4 พวกMP5 ก็สามารถอัพได้
อ๋อพอดีผมมาจาก Free Fire สมัยเก่าอะครับผม
อ๋อย้อนยุคใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โคตรเจ๋งโคตรเจ๋งแบบนี้โคตรเจ๋งตอนนี้ระวังนะ Free Fire มีซอมบี้ด้วยนะได้เล่นไหมหมดนั่นน่ะแล้วก็หายแล้วก็เงียบ
อ๋อหมดซอมบี้หมดโควิดบุกโลกฟรีไฟเฮ้ยข้างหน้าเราพี่โจ
<laughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรเยอะ
ไม่แตก
เฮ้ยเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดเราเอาหมดเราเอาหมดงานนี้เราเอาหมดเราเอาหมดงานนี้เราเอาหมด
แตก ดันเลยครับพี่โจดันเลยครับดันเลยครับดันเลยครับ
ได้เลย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 หุยไม่โดนหัว โอ้โห
แตก
เอาให้หมดเอาให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดจังหวะนี้อย่าให้เหลือ
แตก เรา มาแข่งคิวกันไหมเราไปแข่งคิวกันไหม
จัดไปจัดไป เจอเอ้าโดนลัดซะงั้นครับน้องๆ
แตก
อยู่ไหนวะ
แตก มา
วู้ฮู้กลายเป็นแข่งคิวซะแล้วมาเร็วเฮ้ยเย้ย
แข่งกันมาแข่งกัน
เดี๋ยวเปล่า
เอ้ยไม่โดนแตก
โอ้โห ว่าแล้วทำไมไม่ยิงตั้งนานเกมดีมีคุณภาพไงมันต้องอย่างนี้แล้วเฮ้ยคน
อะไรอะเกมแหลก
มันตั้งไอวอลแล้วมันตั้งไอวอลแล้ว
ดันครับดันครับดันครับ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอ้ยเจย
เราแปะไว้ตรงไหนแล้วครับ
เรียบร้อยตายครับหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอันนี้ไอ้นี่มันมาคนเดียวมันโชว์ตึงมันโชว์ตึงมันบอกว่ามันเนี้ยเชด
ไอ้โชว์ตึงก็ต้องเจอตี้เราตกไปมันธรรมดาพี่โจ
เอ้ยธรรมดามากับตี้มหาเทพเนาะตี้จุลเทพรู้จักอาเป้าเดี๋ยวไปอัพปืนนะครับให้เวล3เราจะได้ยิงรัวๆเฮ้ยตอนนี้สกรีนไม่มีโอ้โหว่าแล้ว
แหลกว่ะให้มันแหลกจังงง
เล่นแรงด้วยกันแบบว่าแรงแกนอะไรประมาณเนี้ยคิดถึงว่ะ top เซิร์ฟ
ใช่ครับเนี่ยไม่ได้เล่น Free Fire เลยเดี๋ยวนะ
ใช่ไม่มีเวลาดันเลยนะครับน้องๆน้องๆก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วย
แตก
เอ้ยโอ้โหกำลังจะลาด เวลาบุรุษนัดสุดท้าย
ตัวท้ายเว้ย มาดิ
เดี๋ยวตัวสุดท้ายมาดิใครจะเจอใครจะเจอตีมันตีมันเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเจอละ
เฮ้ย
โอ้ย เอาไปตั้งไอวอลซะกัน ใครจะได้ฆ่า
ไป ไป
เฮ้ยจะตายโอ้ยไม่ไม่นะไม่นะไม่นะ
ล่วง
ไม่ ไม่ได้ฆ่า โอ
แห้ลกจัดอะเจอฝีมือแบบว่าต้องไปดิ
เสียดาย โอ้นิดเดียวอ่ะน้องๆนิดเดียวเอง
คนแหลกแต่ว่าผมคาตนะฟันอย่างตึง
ไม่เป็นไร ใช่เลือดเขาก็จะหมดเกือบได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถือว่าน้องๆคิดว่าคุ้มเปล่าค่าจ้าง 1,000 เนี่ยอุ๊ยแรงบวกคุ้ม เฮ้ยคิวเราเกือบสูสีกันนะเนี่ยเหลือแค่ตัวท้ายเป็นตัวที่วัดดวงกันนะครับเอ้ยคุ้มว่ะคุ้มว่ะ
โอ้ผมที่หนึ่งผมที่หนึ่ง
มันก็ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่เดี๋ยวเอาไปว่าเดี๋ยวพี่ก็จะโอนสตางค์ให้ก่อนนะกันนะครับ
ได้เลยผมรอรับตังค์รอรับตังค์อยู่รอรับตังค์อยู่เฮ้ยโอนมา10,000เลยเหรอ
เข้ายังเข้ายังเข้ายัง เฮ้ยธรรมดาอยู่แล้วแบบว่าจะจ้างยาวๆไงงานเนี้ยว่าจะจ้างยาวๆเลยนะ
10,000โอ้
ธรรมดาธรรมดา
เงินหมื่นผมไม่เคยเห็นเลยอะอย่างนี้นะครับพี่ต้องแถมของให้พี่โจ้แล้วอย่างเงี้ยผมต้องแถมด้วยการแบบแบกฟรีแล้วแหละอย่างเงี้ย
แถมอะไร เอ้ย
เป็นการแถม
แน่นอนแน่นอนมันต้องแถมอย่างนี้ดิโอเคนะครับตอนนี้พี่ก็โอนเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามพวกเราด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกัน EP หน้านะครับ
เดี๋ยวใครอยากให้พี่เล่นกับพี่โจ้ต่อฝากกดไลค์กดติดตามอยากให้พี่แกล้งอะไรก็คอมเมนต์มานะครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เจอผีแล้วเจอกัน